เฮ้ยเขาขึ้นเขาเขาขึ้นนะเขาขึ้นเขาอยู่เขาอยู่ชั้นชั้นรองรองสุดท้ายอ่ะ
อย่า
ไปเปิดคุกให้หมอยัง
ดักไว้เลยดักไว้เลย
เดี๋ยวผมไปเปิดให้ครับหมอ
เฮ้ยลงแล้วเขาลง พี่เขาลงแล้วเขาลงแล้วพี่
โดน
ลงมาแล้วค่ะ
ไอ้เหี้ยโดนด้วย เหมือนหลังซ้ายแตกนะ
พี่อากาศยิงโดนได้ไงวะรูแม่งจากเล็ก
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
อัดอัดไว้อัดไว้
อัดไว้อัดไว้อัดไว้เอ้ยสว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 ยอัดไว้
ล่วง โอ้ยเหี้ยโคตรแม่น ต้องชมแล้วล่ะไอ้เหี้ยต้องชมอ่ะ
รอตรงนั้นเยอะจังวะนะ
ไอ้เหี้ยต้องชมแล้วล่ะ
ต้องอื่นป้าหมอ
เช็คเช็คยางเขาให้หน่อยดิว่าล้อล้อล้อแตกไหม
เก่งเก่งจริง
ฮะ
หลังแตก
ยางก็
แตกปะ
ซ้ายหลังแตกซ้ายหลังแตก
เย็ดของจริง
พี่อากาศยิงได้ยังไงวะ
ยิงได้ไงเดี๋ยวพี่
ของจริงครับของจริงโทษที
สภาพคนนั้นแหละแอคละแอคกาดอ่ะ
เออเนี่ย
รู้ได้ไงกูโดดกูโดดล่มมากอดอกแล้วดิ
ไม่ได้ไหลนะด้านนอกกอดอกแล้วอ่ะ
เห็นภาพเลย
รู้ได้ไงอะครับ